ตำนานที่บอกเล่าที่มาของชื่อตำบลและหมู่บ้าน เขาวงกตว่าในสมัยก่อนว่ามีชายชื่อกฎอาชีพตัดไม้ ได้เดินทางเข้ามาตัดไม้ในบริเวณเขาวง เห็นว่าอากาศเย็นสบาย จึงได้เผลอหลับไปบริเวณที่ราบหน้าผา ขณะนอนหลับได้ฝันว่ามีหญิงสาวสวย หลายคนมาชวนให้เข้าไปในถ้ำเขาวง บอกว่าเป็นสถานที่ที่มีถ้ำงดงามมากมาย และบรรยายความงามของแต่ละถ้ำ แต่นายกฎบอกว่าข้ามีลูกชายขอบวชลูกชายก่อนแล้วจะไปด้วย จากนั้นจึงได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา และนำความฝันไปเล่าให้ชาวบ้านเขาวงฟัง ต่อมาเมื่อครบกำหนดบวชลูกชายนายกฎได้ทำการบวชลูกชายและทำพิธีบวชเสร็จก็คิดถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับหญิงสาว จากนั้นนายกฎก็นอนหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการจัดงานบวชและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ชาวบ้านเขาวงรู้ข่าวการตายของนายกฎจึงได้พากันไปที่เขาวงเพื่อดูถ้ำจึงได้พบถ้ำต่างๆ ที่มีความงดงามตามความฝันที่นายกฎเล่าให้ฟัง จากนั้นมาชาวบ้านจึงได้เรียกบริเวณนี้ว่าเขาวงกตและเพี้ยนเป็น เขาวงกตซึ่งในปัจจุบันได้มีวัดเขาวงกตที่ชาวบ้านศรัทธา โดยมีพระอาจารย์อ่อง ถาวโร เป็นพระที่ชาวบ้านนับถือปกครองและดูแลจนถึงปัจจุบัน